สวัสดีครับทุกๆคนครับกลับเข้ามาสู่ช่วงหลอนตามสั่งอยู่กับผม nuenglc สำหรับเรื่องราวความสยองขวัญในวันนี้ครับต้องบอกเลยว่าเป็นเหตุการณ์หลอนๆที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการตั้ง GPS นำทางครับ หลายๆคนเวลาเราเดินทางไปที่ที่แบบไม่ค่อยรู้จักหรือว่าเส้นทางที่เราไม่ค่อยคุ้นชินมากนักเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะตั้ง GPS ในการนำทางไปใช่ไหมล่ะครับ แล้วคุณจะรู้ได้อย่างไรครับว่า GPS ที่เราตั้งไปนี้นั้นมันจะนำเราไปสู่จุดหมายปลายทางอย่างปลอดภัย ซึ่งเรื่องราวที่ผมจะเล่าให้ฟังในวันนี้ครับเป็นประสบการณ์หลอนๆของผู้ชายท่านหนึ่งที่เขานั้นเนี่ยไปในเส้นทางที่ไม่รู้จักโดยการตั้ง GPS ไปนี่แหละครับซึ่งเขาเนี่ยไม่รู้มาก่อนเลยครับว่า GPS ที่เขาตั้งไปนี้จะนำทางเขานั้นไปพบเจอกับเรื่องราวสยองขวัญที่เขานั้นจะไม่มีวันลืมเลยแหละครับ ซึ่งเรื่องราวเรื่องนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันให้ดีๆ เรื่องราวเรื่องนี้ครับถูกส่งมาจากผู้ฟังทางบ้านท่านหนึ่งตัวของเขานั้นเองเนี่ยขอไม่ประสงค์ออกนามเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีพ.ศ. 2560 ครับ วันนั้นเนี่ยตัวของเขาได้รับโทรศัพท์จากพี่สาวคนหนึ่งที่อยู่ที่จังหวัดเลย พี่สาวคนนี้เนี่ยโทรมาบอกว่าเขาและครอบครัวที่อยู่ที่จังหวัดเลยนี้จะพากันเดินทางมาที่จังหวัดนครราชสีมาเพราะเนื่องจากว่ามีญาติของเราเนี่ยเสียชีวิตก็สอบถามครับว่าญาติของเราคนนี้เนี่ยเป็นใครบ้านอยู่ที่ไหนกันพี่แกก็บอกว่าญาติคนนี้เนี่ยอยู่อีกอำเภอหนึ่งซึ่งบ้านของญาติผู้เสียชีวิตนั้นอยู่อำเภอแก้งสนามนางเป็นญาติห่างๆเราตัวของเขาเองเนี่ยเมื่อได้ฟังเช่นนั้นครับก็ยิ่งทำให้รู้ว่าเขานั้นเนี่ยไม่รู้จักกับญาติคนนี้มาก่อนเลยอาจจะเป็นด้วยความที่ว่าต้นตระกูลของเขาครับเดิมทีเนี่ยก็เป็นคนโคราชทั้งหมดแต่ก็ได้มีการไปซื้อที่ดินทำกินไปตั้งรกรากกันอยู่ที่จังหวัดเลยมาตั้งแต่สมัยรุ่นปู่รุ่นย่าแล้วซึ่งญาติคนที่เสียชีวิตคนนี้ครับตัวของเขาเองเนี่ยแทบจะไม่รู้จักด้วยซ้ำไป แล้วก็ไม่เคยไปบ้านของญาติคนนี้ด้วยซ้ำจะมีก็แต่พี่ป้าน้าอาที่เขารู้จักกับญาติคนนี้นี่แหละครับที่ไปไปมาหาสู่กันอยู่แต่ด้วยความที่ว่าผู้เสียชีวิตคนนี้ครับเขาเป็นญาติกันพวกพี่ป้าน้าอาที่อยู่ที่จังหวัดเลยเนี่ยก็จะพากันเดินทางมางานศพของญาติคนนี้เขาเองเนี่ยก็เลยจำเป็นต้องไปครับด้วยความที่ว่าตัวเองเป็นหลานคนหนึ่งก็เลยจำใจที่จะต้องเดินทางไปที่บ้านญาติคนนี้แต่ด้วยความที่ว่าเขาเองนั้นไม่ได้รู้จักกับญาติคนนี้สนิทมากมายเท่าไหร่อีกอย่างนึงเนี่ยไม่รู้ด้วยซ้ำครับว่าบ้านของญาติคนนี้เนี่ยตั้งอยู่ที่ไหนของอำเภอแก้งสนามนาง ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราค่อยขับรถตามญาติๆไปตอนเย็นๆดีกว่าเพราะว่าต้องรอให้ญาติทางฝั่งจังหวัดเลยเนี่ยไปถึงที่งานก่อนครับอย่างแรกเลยที่ไม่อยากรีบไปก็เพราะว่าไม่ค่อยสนิทหรือว่าไม่ค่อยรู้จักกับญาติฝ่ายนั้นเท่าไหร่ก็เลยกะว่าเดี๋ยวรอให้ญาติฝั่งจังหวัดเลยกับพวกพี่สาวเนี่ยไปถึงที่งานก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยค่อยออกเดินทางตามไปทีหลังอีกทีวันนั้นเนี่ยกว่าจะเลิกงานกลับมาบ้านอาบน้ำอาบท่าอะไรอีกเวลาก็ล่วงเลยไปเกือบ 6 โมงเย็นแล้วล่ะครับอย่างที่บอกไปครับบ้านของญาติคนนี้เนี่ยเขานั้นไม่รู้จักมาก่อนครับว่าตั้งอยู่ตรงไหนทำให้เขานั้นไม่ค่อยรู้จักกับเส้นทางก็เลยมีการโทรไปสอบถามชื่อหมู่บ้านจากพี่สาวเขาก็ได้รู้คำตอบครับว่าหมู่บ้านนี้เนี่ยค่อนข้างที่อยู่ไกลจากตัวเขาพอสมควรอีกอย่างหนึ่งเนี่ยชื่อหมู่บ้านที่พี่บอกมาเนี่ยไม่ค่อยจะคุ้นหูมากนักเท่าไหร่ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องตั้ง GPS ไปครับวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่รถเยอะมากๆกว่าจะออกมาจากเขตอำเภอเมืองได้เนี่ยก็เป็นเวลาเกือบจะ1 ทุ่มแล้ว ตัวของเขาเองนั้นครับก็ขับรถไปเรื่อยๆระหว่างทางเนี่ยก็เปิดเพลงไปเพื่อให้บรรยากาศในรถนั้นมันไม่เงียบจนเกินไปครับด้วยความที่ว่าออกเดินทางมาตอนกลางคืนอีกอย่างหนึ่งเนี่ยขับมาคนเดียวในเส้นทางที่ไม่ค่อยคุ้นนักจะมีก็แต่เสียงบอกทางของ GPS นี่แหละครับที่คอยบอกว่าเลี้ยวซ้ายข้างหน้าเลี้ยวขวาข้างหน้ากี่ร้อยเมตรวันนั้นเนี่ยก็ขับมาเข้าสู่เขตของอำเภอแก้งสนามนางตรงนั้นเนี่ยรู้สึกจะมีโรงงานน้ำตาลแล้วก็จะมีพื้นที่ที่จะเป็นเหมือนกับป่าอ้อยซะส่วนมาก ตอนขับมาเนี่ยเหมือนจะมีรถบรรทุกวิ่งอ้อยเยอะเป็นพิเศษเลยครับเส้นทางนั้น น่าจะเป็นถนนที่เชื่อมระหว่างอำเภอครับถนนที่ขับมาเนี่ยก็เป็นถนนที่รถวิ่งสวนเลนกันไม่มีไฟสองข้างทางมีแต่ป่าอ้อยสูงขึ้นเต็มสองข้างทางเลยครับในตอนนั้น ขับมาถึงเวลาประมาณ 3 ทุ่มเกือบจะ 4 ทุ่มแล้ว ตอนนั้นเนี่ยก็ขับไปเรื่อยๆครับซึ่งอยู่ดีๆ GPS เนี่ยมันก็บอกให้เลี้ยวซ้ายครับตำแหน่งข้างหน้าที่ GPS บอกให้เลี้ยวนั้นมันเป็นสี่แยกครับซึ่งเลี้ยวขวาไปไหนก็ไม่รู้ตรงไปเนี่ยเขาเองก็ไม่รู้ครับรู้แค่ว่า GPS เนี่ยบอกให้เราเลี้ยวซ้ายตรงแยกนี้ เขานั้นก็ขับเลี้ยวซ้ายไปตาม GPS บอกครับ ขับไปเรื่อยๆเรื่อยๆจากตอนแรกที่มีรถบรรทุกอ้อยวิ่งกันเยอะเนี่ย ตอนนี้ไม่มีแม้แต่คันเดียวเลยครับ ก็พยายามเลื่อนดู GPS ไปครับว่ามันมีปัญหาอะไรไหมเน็ตของเราเนี่ยยังคงปกติดีอยู่หรือเปล่าแต่ดูไปแล้วครับ GPS เนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรทุกอย่างเนี่ยก็ยังคงปกติดีจำได้ว่าลองเบรกรถดู GPS เนี่ยมันก็หยุดนิ่งตามครับลองขับไปเรื่อยๆเรื่อยๆสัญลักษณ์บอกทางใน GPS เนี่ยมันก็วิ่งตามปกติโดยที่ไม่มีปัญหาอะไรขับมาเรื่อยๆเกือบจะประมาณ10กิโลเมตรเห็นจะได้ GPS เนี่ยมันก็บอกให้เลี้ยวขวาอีกครั้งหนึ่งครับแต่คราวนี้เนี่ยเลี้ยวขวาลงไป มันเป็นทางลูกรังครับ เป็นทางที่แคบมากๆแคบขนาดว่าถ้าเกิดรถยนต์2คันสวนกันเนี่ยยังลำบากเลยครับ เขาเองนั้นก็มองเข้าไปในทางที่ GPS เนี่ยมันบอกให้เลี้ยวไป ซึ่งพอมองตามทางดูแล้วครับปลายทางข้างหน้าเนี่ยมันมีแสงไฟ เหมือนกับว่าแสงไฟอยู่ไกลๆเลยครับทำให้ตัวของเขานั้นค่อนข้างที่จะอุ่นใจ คิดว่านี่น่าจะเป็นทางเข้าของหมู่บ้านแน่ๆเลยด้วยความที่ว่าเขานั้นเนี่ยไม่ค่อยชินกับเส้นทางไม่ค่อยรู้จักกับพื้นที่ตรงนี้เท่าไหร่ครับคิดว่า GPS เนี่ยมันน่าจะพามาถูกทางแล้วก็ขับเข้าไปเรื่อยๆครับ มันก็เป็นทางลูกรังยาวๆจากสองข้างทางที่เป็นป่าอ้อย ตอนนี้ไม่ใช่ป่าอ้อยแล้วนะครับ มันเป็นป่ารกทึบครับ ขับไปเนี่ยใจก็เริ่มหวั่นๆแต่พอขับเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับเขาเนี่ยก็สังเกตเห็นได้ว่า ข้างหน้ารถของเขานั้น มีผู้ชายคนหนึ่งอายุราวๆประมาณ40ปี แกเนี่ยสวมรองเท้าแตะใส่กางเกงยีนขาดๆใส่เสื้อกีฬาสีแดงเหมือนกับจะเปื้อนดินเปื้อนโคลนเดินอยู่กลางถนนเลยครับ ชายคนนี้เนี่ยเดินอย่างเชื่องช้าอยู่กลางถนนไม่มีท่าทีที่จะหลบรถเขาเลยดูเหมือนกับว่าชายคนนี้จะเดินโดยที่ไม่สนใจรถเขาเลยด้วยซ้ำไป แกเนี่ยเดินนำหน้ารถไปเรื่อยๆนำไปเรื่อยๆครับโดยที่ไม่มีท่าทีที่จะหลบไปข้างทางเลยทำให้ตัวของเขานั้นเนี่ยจำเป็นที่จะต้องบีบแตรหนึ่งครั้งครับเพื่อที่จะบอกให้เขานั้นเนี่ยหลบทางอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็กะจะถามทางกับชายคนนี้ด้วยครับว่าเส้นทางที่เขาจะขับเข้าไปเนี่ยมันเป็นทางที่เข้าไปในหมู่บ้านหรือไม่พอบีบแตรไปหนึ่งครั้งเท่านั้นแหละครับ ชายคนนั้นที่เดินอยู่เนี่ยแกก็หันหน้ามาแล้วก็เอียงคอครับดวงตาของชายคนนี้เนี่ยเบิกกว้างแล้วแกก็ค่อยๆเดินมาชิดข้างทางเขานั้นเนี่ยก็ขับรถไปเทียบกับชายคนนี้ ดูเหมือนกับว่าชายคนนี้จะมีท่าทีที่แปลกๆครับดวงตาของเขาเนี่ยเบิกกว้างแล้วแกเนี่ยก็เอียงคอแถมยังยิ้มแล้วก็จ้องมองทะลุผ่านกระจกข้างรถเขามา ตัวของเขาเองเนี่ยก็เลยลดกระจกเพื่อที่จะถามชายคนนั้นครับก็ถามไปครับว่า พี่ครับพี่ครับหมู่บ้านจุดๆนี้เนี่ยเขาไปทางไหนครับพอดีผมจะไปงานศพญาติครับ ชายคนนั้นเนี่ยก็ชี้ไปทางข้างหน้าครับแล้วก็ตะโกนใส่เขาครับว่ามึงไปเลยมึงไปเลยฮ่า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 ชายคนนี้แกหัวเราะเสียงดังเหมือนกับจะสะใจอะไรบางอย่างหลังจากนั้นเนี่ยตัวของเขาเองนั้นนะครับก็สังเกตได้ครับว่าชายคนที่เขาเห็นนี้ดวงตาของเขานั้นเริ่มแดงเหมือนกับคนโมโหจนเส้นเลือดในตานั้นแตกชายคนนี้จ้องมองเขาโดยที่ไม่กระพริบตาตัวของเขาเนี่ยตกใจมากครับก็เลยรีบปิดกระจกแล้วก็รีบขับรถออกไป คิดในใจครับว่าชายคนนี้เนี่ยถ้าไม่เมายาก็ต้องเมาเหล้าสักอย่างหนึ่งอย่างแน่นอนก็เลยขับรถต่อไปด้วยความที่ว่ามันเป็นทางแคบแล้วก็ทางลูกรังครับ มันไม่สามารถที่จะใช้ความเร็วอะไรมากมายได้ขับไปตอนนั้นเนี่ยใช้ความเร็วแค่ประมาณ 30-40 เท่านั้นตาเนี่ยก็เหลือบไปมองกระจกข้าง เห็นครับว่าชายคนนั้นเนี่ยค่อยๆวิ่งตามรถมาแล้วเหมือนกับว่าแกเนี่ยจะวิ่งมาแล้วก็หัวเราะมาเสียงดังเป็นเสียงหัวเราะที่น่าสยดสยองมากๆแกคนนั้นเนี่ยวิ่งตามหลังรถมาตัวของเขาเนี่ยคิดว่าคนนี้น่าจะเป็นคนเมาครับกลัวว่าแกจะมาทุบรถหรือว่ามาดักปล้นมาทำร้ายเขา เขาเองเนี่ยก็เลยรีบเหยียบคันเร่งครับรีบเหยียบคันเร่งให้เร็วขึ้นกว่าเดิมแต่เหมือนกับว่ายิ่งขับเร็วเท่าไหร่ชายคนนี้ก็วิ่งเร็วขึ้นเท่านั้นระหว่างขับไปเนี่ยเขาก็มองกระจกหลังไปมันยิ่งทำให้ตัวเขานั้นขนลุกมากยิ่งขึ้นเลยครับและสิ่งที่ทำให้เขานั้นรู้ว่าชายคนนี้ไม่ใช่คนอย่างแน่นอนก็คือแสงจากไฟท้ายรถเขานี่แหละครับทำให้เห็นว่าชายคนนี้นั้นเขาวิ่งมาโดยที่ไม่ได้กระพริบตาแถมดวงตาเนี่ยยังเบิกกว้างตาเนี่ยแดงกล่ำอยู่เหมือนเดิมแล้วเหมือนกับว่าเขาจะมีเลือดนะครับไหลออกมาจากดวงตาและบนหัวของเขาทำให้ใบหน้าของเขานั้นโชกไปด้วยเลือดเลยครับและยิ่งโชคร้ายไปกว่าเดิมคือเส้นทางที่เขากำลังขับไปนั้นข้างหน้าเนี่ยมันเป็นสระน้ำขนาดใหญ่เลยไอ้แสงไฟที่เขาเห็นเนี่ยที่ว่าเป็นแสงไฟของหมู่บ้าน มันเป็นแสงไฟของหมู่บ้านที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของสระน้ำครับตอนนั้นเนี่ยเขาใช้ความเร็วประมาณ60กิโลเมตรก็โชคดีครับที่ยังพอเบรกทันและก็ยังพอควบคุมรถได้ไม่ให้มันตกสระน้ำไปตอนที่เหยียบเบรกเนี่ยเป็นการเหยียบเบรกกระทันหันครับพอรถจอดสนิทปุ๊บเขาเนี่ยเหมือนกับว่าจะได้ยินเสียงอะไรบางอย่างมากระแทกเข้ากับท้ายรถเขาอย่างจังเป็นเสียงดังตุบเลยครับเหมือนกับว่ามีอะไรมากระทบท้ายรถดังสนั่นเลยทำให้เขานั้นสติหลุดไปแล้วครับทำอะไรไม่ถูกได้แต่บอกตัวเองครับให้ใจเย็นๆใจเย็นๆแล้วก็ล็อกรถเอาไว้หลังจากนั้นเนี่ยพอควบคุมสติได้ครับก็ค่อยๆทำการกลับรถด้วยความที่ว่าตรงนี้มันเป็นที่แคบก็ยึกยักยึกยักไปมาหลังจากที่กลับรถได้เสร็จครับตอนนั้นเนี่ยเขาไม่เห็นชายคนนั้นแล้วแต่ยังคงได้ยินเสียงหัวเราะเนี่ยยังดังแว่วมาอยู่เขาเนี่ยจึงรีบวนรถออกมาแล้วก็รีบเหยียบคันเร่งมาจากจุดนั้นจังหวะที่ขับรถออกมานี้แหละครับ เขานั้นเนี่ยเหมือนกับจะได้ยินเสียงมีตัวอะไรบางอย่างเกาะอยู่บนหลังคารถครับเหมือนกับว่ามีคนเนี่ยกำลังขย่มอยู่บนหลังคารถเลยทำให้เขารู้ทันทีครับว่าสิ่งที่อยู่บนหลังคารถนั้น ต้องเป็นชายคนที่เขาเห็นว่าวิ่งตามรถมาอย่างแน่นอนเขาเนี่ยคิดว่าเอาว่าอะไรจะเป็นอะไรก็ช่างมันขอออกไปจากตรงนี้ก่อนดีกว่าค่อยจอดรถดูรถมันจะพังเนี่ยก็เรื่องของมันละตอนนั้นเนี่ยก็พยายามขับออกมาจากจุดนี้ครับระหว่างขับมาได้ประมาณครึ่งทางแล้วจู่ๆเนี่ยเขาก็เห็นครับว่าชายคนนั้นที่ตาเบิกโพลงแล้วมีเลือดไหลออกมา ค่อยๆหย่อนหัวลงมาจากหลังคามาตรงกระจกหน้ารถเขาพอดีครับตอนนั้นเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงด้วยความตกใจเนี่ยมือก็ปัดไปโดนที่ปัดน้ำฝนครับเหมือนกับว่าที่ปัดน้ำฝนเนี่ยจะปัดไปโดนหัวของชายคนนั้นเข้าหนึ่งทีแต่ชายคนนี้ก็ยังคงเกาะอยู่บนหลังคาแล้วก็ห้อยหัวลงมาสายตาของเขาเนี่ยสบตาเข้ากับชายคนนั้นอย่างจังๆตอนนั้นไม่รู้จะทำอย่างไรจริงๆครับก็พยายามขับออกไปจากเส้นทางนี้โดยที่ชายคนนั้นเนี่ยก็ยังคงจ้องหน้าอยู่ตลอดทางพอขับมาเรื่อยๆจนมาถึงถนนคอนกรีตครับเหมือนกับว่าจู่ๆชายคนนี้เนี่ยจะเอาหัวของตัวเองนั้นกลับขึ้นไปแล้วก็หายไปเลยครับบอกได้อย่างไม่อายเลยครับว่าช่วงเวลาตอนนั้นที่เขาพบเจอเนี่ยเขานั้นร้องไห้มาตลอดทางเลยครับน้ำตาเนี่ยไหลไม่หยุดพอขับออกมาทางเดิมได้สักพักหนึ่งก็จอดดูจุดที่พอจะมีแสงสว่างแล้วก็พอมีบ้านคนเนี่ยเขาก็เลยตัดสินใจครับจอดรถดูครับว่ารถตัวเองนั้นเนี่ยมันพังหรือไม่เพราะว่าตอนที่เบรกกระทันหันก่อนที่จะตกน้ำเนี่ยเขาได้ยินเสียงดังตุบครับเหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างเนี่ยมาชนท้ายรถตอนนั้นเนี่ยก็ลงไปดูที่ท้ายรถแต่น่าตกใจมากๆครับเพราะว่าตำแหน่งท้ายรถของเขาเนี่ยไม่มีร่องรอยบุบหรือว่าไม่มีร่องรอยการชนแต่อย่างใดก็เดินดูรอบรถไปสักพักหนึ่งครับจู่ๆเนี่ยก็มีป้าคนหนึ่งแกเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาป้าคนนี้ครับแกใส่ชุดสีขาวเหมือนกับจะเป็นชุดที่ใส่ไปวัดทำให้ตัวของเขาเนี่ยตกใจครับคิดในใจอีกรอบครับว่านี่กูเจออะไรอีกแล้ววะเนี่ยป้าคนนั้นแกก็พูดกับตัวของเขาครับว่าหนู ไม่ต้องกลัวป้านะ นี่จะไปงานศพใช่ไหม ตรงไปเจอสี่แยกเลี้ยวซ้ายตรงไปอีก6 กิโลหนูจะเจอวัดอยู่ซ้ายมือนะ ขับดีๆล่ะป้าไปละ หลังจากนั้นเขาก็เห็นครับว่าป้าคนนี้เนี่ยแกก็ขี่มอเตอร์ไซค์หายไปทำให้ตัวของเขาเนี่ยอึ้งไปสักพักหนึ่งครับโดยที่ก็ไม่รู้ว่า แล้วป้าแกเนี่ยรู้ได้ยังไงครับว่าตัวเขานั้นเนี่ยกำลังจะไปงานศพเขาเนี่ยยังไม่ได้พูดอะไรสักคำเลยครับหลังจากนั้นเนี่ยก็รีบขึ้นรถแล้วก็ขับออกมาทางเดิมขับมาเนี่ยก็เจอสี่แยกแล้วก็เลี้ยวซ้ายตามที่ป้าแกบอกขับไปได้อีกไม่ไกลครับก็ปรากฏว่าก็เจอวัดจริงๆตอนนั้นที่ไปถึงเนี่ยก็ยังไม่ได้เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้กับญาติคนไหนหรือว่าพี่สาวเนี่ยฟังเลยครับพวกญาติๆเนี่ยก็พาตัวเขาเนี่ยไปไหว้ศพก่อนหลังจากที่ไปไหว้ศพอะไรเสร็จแล้วครับเขาเนี่ยถึงกับเข่าแทบทรุดเลยเพราะว่ารูปที่เห็นหน้าโลงศพครับ เป็นคนเดียวกันกับที่บอกทางเขาเมื่อกี้เลยที่เห็นว่ามีป้าคนหนึ่งแกขี่มอเตอร์ไซค์มาบอกทาง พี่สาวของเขาเนี่ยเห็นว่าสีหน้าของตัวเขานั้นน่าจะไม่ดีครับก็เลยถามว่าเป็นอะไร เขาเองก็เลยเล่าเรื่องราวทุกอย่างให้กับคนในงานฟังครับว่าเมื่อกี้ไปเจออะไรมาซึ่งก็ไม่มีใครรู้เลยครับว่าเรื่องราวที่เขาเจอนี้นั้น มันเจอได้อย่างไร เรียกได้ว่าเป็นประสบการณ์สยองขวัญที่ตัวของเขาเนี่ยจำไปอีกนานเลยครับหลังจากนั้นมาเนี่ยเจ้าของเรื่องราวเรื่องนี้ครับเขาบอกว่าเวลาจะเดินทางไปไหนไกลๆแต่ละทีเนี่ยต้องพยายามเช็ค GPS แบบหลายรอบมากๆครับซูมเข้าซูมออกดูหลายทีมากๆว่าเส้นทางที่จะไปนี้มันเป็นอย่างไงเพื่อที่จะไม่ให้เจอกับเรื่องราวความสยองขวัญเหมือนกับตอนที่ไปงานศพของญาติที่อยู่ที่อำเภอแก้งสนามนางนั่นเอง เป็นอย่างไรบ้างครับกับเรื่องราวความสยองขวัญในวันนี้ใครมีประสบการณ์เกี่ยวกับการตั้ง GPS แล้วหลงไปในเส้นทางที่ไม่รู้จัก แล้วไปพบเจอกับเรื่องราวหลอนๆอีกไหมครับ พอผมได้อ่านเรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยมันก็ทำให้ผมนึกถึงตอนที่ผมนั้นขับตาม GPS แล้วก็หลงเข้าไปในป่าแห่งหนึ่งเหมือนกันครับแต่โชคดีที่ตอนนั้นเนี่ยผมไม่ได้เจอแบบผีอะไรแบบมาหลอกแบบนี้เรียกได้ว่าเป็นประสบการณ์ที่หลอนมากๆเลยแหละครับใครที่กำลังรับฟังอยู่แล้วกำลังขับรถไปอยู่นี้นั้นเช็คให้ดีๆล่ะครับว่าเส้นทางที่คุณกำลังขับไปนั้น GPS ไม่ได้นำทางคุณไป เจอกับเรื่องราวหลอนๆแหละครับสำหรับในค่ำคืนนี้ก่อนจากกันไป ถ้าคุณชอบเรื่องผีเรื่องราวสยองขวัญ เราคือพวกเดียวกันครับสามารถรับชมเรื่องราวหลอนๆเพิ่มเติมในรูปแบบพอดแคสต์ได้ที่ Spotify และแอปพลิเคชัน JOOX นะครับสำหรับในค่ำคืนนี้ใครที่กำลังเดินทางอยู่ขอให้เดินทางปลอดภัยส่วนใครที่กำลังจะเข้านอนแล้วขอให้คุณนั้นนอนหลับฝันดีครับราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ
Tilly, tilly, bom, can you hear him closing in? Hiding around the corner, staring right at you.